เพราะว่ามันแบบ เขาแบบตั้งใจทำริบเกรยูเรกาเกิดจากความสงสัยหมุนได้ 360 องศา น่ารักเนาะคุ้มแล้วที่ซื้อมา Hello สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะรวม everyday gadget ที่เราใช้เขาทำงาน แล้วก็ใช้เจ้าของสิ่งนี้ในชีวิตในทุกๆวัน แต่ละ item มันทำให้เรารู้สึกว่าผู้ผลิตหรือว่าดีไซเนอร์ช่างเก่งเหลือเกินที่ทำให้เจ้า gadget อันนี้สามารถช่วยให้ชีวิตลูกค้ามันดีขึ้นได้มากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมดเป็นสินค้าที่นัดใช้แล้วรู้สึกว่าเข้ามือมาก แล้วก็อยากจะมาบอกต่อกับทุกคนค่ะ มา เริ่ม ถ้าเกิดเป็นอย่างแรกที่อยากจะรีวิวนะคะ ต้องเป็นชิ้นนี้เลย ต้องขอดึงโต๊ะมาก่อน <laughs> คืออันนี้ค่ะ แทนแนนเรียกได้ว่าเราก็อาจจะเป็นลูกสาว Morph ได้คนหนึ่งเพราะว่าใช้ของของ Morph เยอะมาก รวมถึงเคสที่เพิ่งออกใหม่อันนี้ค่ะ ที่ชื่อรุ่นว่า Dynamic Flow เพราะว่ามันเป็นเคสที่นวัตกรรมมากค่ะทุกคน ทาดา คือ Morph เนี่ยเขามีชื่อเสียงด้านการทำเคสอะไรที่มันมีรอยพับเยอะๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะพับเป็นโอริกามิได้หลายมุมนะคะ มันจะมีทั้งแบบตั้งที่เขียนชั้นต่ำธรรมดาสูงขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็แบบเอาโทรศัพท์ไปวางแหมะไว้ได้เผื่อแบบอยากใช้ iPhone คู่กับ iPad ทำงาน Copy นู่น Copy นี่เข้าไปอะไรเงี้ย ที่สำคัญคือมันไม่มีช่องใส่ปากกานะก็เลยสามารถใช้ซิลิโคน Apple Pencil อันที่นัทชอบแปะเข้าไปแบบนี้ได้ด้วย ให้คะแนน นี่แหละค่ะ ชีเสิร์ฟมาก ก็เลยแบบชอบสุดๆ แล้วก็ลามมาถึง iPad mini ก็ใช้เหมือนกันนะคะ และสีเขาแบบคุกิ very cute มาก ตัวคู่มือการใช้งานของเขายังบอกอีกว่ามันพับได้มากกว่าอีก 20 มุม เดี๋ยวจะไปลองพับให้ได้ครบกว่า 20 มุม ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน เท่านี้ก็เยอะแล้ว gadget ชิ้นต่อไปใหญ่มาก แล้วก็ยังคงเป็นนามสกุล Morph เหมือนเดิม น่าชอบของ Morph มากเลย อันนี้คือ Smart Desk Mat ค่ะ อย่างเวลาเราทำงานกับ iPad เนี่ย เราก็จะมีเคสเพื่อตั้งชั้นใช่ไหมคะ แต่บางทีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้เคสก็ได้ ถ้าเราทำงานที่บ้าน เนี่ยเราสามารถมาใช้เจ้า Desk Mat อันเนี้ย ตั้งเป็น station การทำงาน แล้วเราก็สามารถเอา iPad อะไปวางแมะ พวก Apple Pencil ก็วางติดแบบนี้ได้เลย แล้วมันก็จะมีพวกอุปกรณ์เล็กอุปกรณ์น้อยให้เราเอาไปแปะแบบนี้ได้เลย มันเก๋มากทุกคนมันจะมีบางอารมณ์ที่นัทอยากจะถอดเคสทำงานทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็อยากจะแปะ Post-it บ้าง แปะอะไรบ้างให้มันอยู่เป็น station ชันๆแบบเนี้ย เหมือนแบบเรามีกระดานวาดรูปเป็นของตัวเองอะเราก็จะมาหยิบเจ้าตัว Desk Mat อันเนี้ยขึ้นมาใช้งานนะคะ มันก็เพลินดีแล้วก็แปะอะไรได้เยอะมากเลยนะว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานแนวสายศิลป์พวกแบบต้องวาดโครงสร้าง ต้องวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย แบบเนี้ยน่าจะถูกใจนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันแปะได้ทุกอย่างเลยมันสนุกมาก ใช้กี่ทีก็มีแต่คนถามจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดใครจะใช้อันนี้ก็คือต้องมีพื้นที่บนโต๊ะทำงานกว้างหน่อยนะคะ มันจะได้แบบวางได้เต็มๆ เป็นแกดเจิตที่ใหญ่มากอันนี้ ต่อไปเป็นของที่ชิ้นเล็กลงมาหน่อยมาใช้ทุกวันเลยก็คือ จริง อันนี้คือ power bank นั่นเองค่ะ คือ power bank ก็คือ power bank แหละ แต่ว่า <laughs> นัทอยากจะแนะนำแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ Pisen เนาะ เพราะเดี๋ยวนี้ตลาดของ power bank อ่ะเขาผลิตให้มันแบนแล้วก็บางขึ้นมากนะคะ แต่ที่นัทชอบรุ่นเนี้ยเพราะว่าเนื้อสัมผัสมันสวยอ่ะ มันขอบมันจะมนมนถือแล้วก็เบามาก แถมสีสวยอีกต่างหาก แล้วแบบคือเอามาติดกับเคสอะไรก็ดูไม่เอะอะ ดูไม่เหมือนว่ามันจะเป็น power bank นะคะ แล้วก็มันบางแบบมันบางมากจริงๆ แล้วก็เราอ่ะไม่ได้ใช้ power bank ที่เป็นเสียบสายมานานแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นัดชาร์จแบบ MagSafe ตลอดเลย เพราะมันสะดวกอะแล้วเวลาเรานั่งแต่งรูปนั่งทำอะไรไประหว่างชาร์จมันก็เพลิน และที่บอกว่าขอบมันมนอะตรงเนี้ยเวลาเรากำไปอะมันสบายมือค่ะ มันไม่บาดมือเวลาเราถือนานๆ อันนี้แหละเป็น detail ที่เรารู้สึกว่าอู้เขาแบบตั้งใจทำ ตอนนี้นะก็เลยมีทั้งหมด 2 ความจุก็คือมีเป็น 10,000 แอมป์แล้วก็มีเป็น 5,000 แอมป์ ถ้า 10,000 แอมป์ที่เป็นสีเทาก็จะหนากว่า 5,000 นิดนึง ต่างกันนิดเดียวจริงๆ ถ้า 10,000 แอมป์มันจะชาร์จได้ประมาณ 2 รอบกับอีกเกือบครึ่งนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็น 5,000 ของนัทจะชาร์จได้ประมาณ 1 รอบกับอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดเวลาไปเที่ยวไหนออกไปข้างนอกเราต้องเก็บฟุตด้วยนะ ก็จะพกแบบ 10,000 แอมป์ไป แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนสบายๆ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายอะไรแต่กลัวแบตหมดก็จะพกแบบ 5,000 แอมป์ไปนะคะ Everyday Gadget ชิ้นต่อไปตั้งแต่สั่งซื้อมาก็ใช้ไม่หยุดเลยค่ะ ก็คือชิ้นนี้แทนแทน จุนุมนี่คือไมค์จิ๋วแบรนด์ Hollyland นั่นเองจ้า <laughs> ตอนแรกอะเราไม่เคยมีความคิดที่จะซื้อไมค์เอามาต่อกับ iPhone เลย เพราะรู้สึกว่าเราก็โอเคกับธรรมชาติของเสียง iPhone แต่ช่วงหลังๆมาเนี้ยเวลาไปเข้า TikTok เข้า IG นะคะ รู้สึกว่าทำไมเสียงของทุกคนเวลาพูดหน้ากล้องอะมันแบบมันดีจังเลยอะคือก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เขาใช้ไมค์เสริมกับ iPhone กับสมาร์ทโฟนในการถ่ายคอนเทนต์ทั้งนั้นเลย แล้วนัดก็เลยอยากได้คุณภาพเสียงในการทำคอนเทนต์แบบนั้นบ้าง ก็เลยไปหารีวิวไมค์แล้วก็มาจบด้วยรุ่นนี้ วิธีการใช้ก็ง่ายมากก็คือมันจะมีตัวรับส่งสัญญาณใช่ไหม เราแค่เอามาเสียบกับ iPhone แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จตัวนี้นะ เพราะว่าเขาจะใช้แบตจาก iPhone ในการแบบทำงาน และเนี่ยแหละเราก็หยิบไมค์จิ๋วอันเนี้ยขึ้นมา1อัน เอามาเสียบกับปกเสื้อ โอ้ย แบบเนี้ย มันเล็กมาก มันไม่เอะอะเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่บอกว่าคือไมค์ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นกระดุม แล้วก็พอได้ลองอัดคลิป iPhone อะก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วที่ซื้อมา เสียงมันนุ่มขึ้นมาก เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่าระหว่างไม่ใช้ไมค์กับใช้ไมค์เสียงจาก iPhone มันเป็นยังไง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือเสียงจากไมค์ Hollyland นะคะ
อันนี้ลองอัดแบบเสียงปกติเป็นไมค์จาก iPhone เลยนะคะ เสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้
เสียงมันแบบว่า คือมันมีความนุ่มนวล ไม่มีเสียง background noise อะไรมาแบบ เพราะฉะนั้นมันนุ่มมากค่ะ ชอบมาก
คือมันจะมีความแบบเหมือนก้องๆอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ถ้าเกิดเงียบมันก็จะมีความแบบ ได้ยินเสียงอย่างอื่นปนมานิดๆอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็เวลาที่เราเงียบอย่างเงี้ย มันไม่มีเสียงความก้องเข้ามา มันโฟกัสที่เสียงเราจริงๆ ดีมากค่ะ ชอบมาก เลิศๆ
นี่แหละ นี่แหละ จริงๆอะ <laughs> เอาจริงๆอะไอ้ของที่เรารวมมาตรงเนี้ยถ้าถามว่าจำเป็นต้องซื้อไหม คือไม่จำเป็นเลย สินค้าบางอย่างอะมันจะมีความเข้ามือแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้การทำงานของเขาหรือว่าการใช้ชีวิตของเขาอะเอื้อให้มันเร็วขึ้น เอื้อให้มันสะดวกขึ้น หรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบเป็นประโยชน์ที่ลูกค้าคนนั้นจะได้รับ ซึ่งของนัดอะไอ้ที่รวมมาตรงเนี้ยมันได้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตกับการทำงานของเราอย่างเห็นได้ชัดจริง ๆ อย่างไมค์เนี่ยคือไม่จำเป็นเลย ทุกคนสามารถอัดเสียงจากโทรศัพท์ แล้วก็แบบเอาไปเข้า CapCut แล้วก็มานั่งปรับแต่งเสียงให้เสียงมันชัดขึ้น อย่างนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าหลังจากที่เราได้ลองใช้อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าโอ้การที่เราอัดคลิปแล้วเสียงมันดีตั้งแต่ตอนที่เรากดอัดอย่างนั้นเลย มันก็ประหยัดเวลาในการตัดต่อดีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเรา enjoy มากที่จะใช้สินค้าอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นลองดูว่าสินค้าแต่ละอย่างอ่ะมันมีประโยชน์แบบไหนที่จะเอื้อกับเราได้มากที่สุด gadget ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาไม่นานเหมือนกัน แล้วก็ชีวิตเนี้ยไม่เคยใช้เลย พอไม่ได้ใช้ก็อยู่มาได้ตั้งนานนี่ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้พอได้รู้จักเขาก็ใช้ทุกวันเลยนะคะ ก็คือสิ่งนี้ค่ะ นี่เลยคือสิ่งนี้ อันนี้คือของทำมาหากินในโซนการทำ content creator ของนัทเอง มันคือขาตั้งแบบแขนอเนกประสงค์ค่ะ เพราะว่าอย่างปกติขาตั้งอะเราจะเป็นแบบแง่งสามเหลี่ยมให้มันตั้งพื้นได้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นขาตั้งที่เป็นข้อต่อ แล้วเราก็เอามาหมุนต่อกันไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นแบบเหมือนแขนอะที่นัทซื้อเจ้าสิ่งนี้มาใช้เพราะว่านัทเกิดปัญหา มันจะมีมุมบางมุมที่นัทอยากจะเก็บฟุตให้ได้ แต่ว่านัทไม่สามารถเก็บได้ หรือแบบรู้สึกว่าทำไมจะเก็บมุมเนี้ยมันถึงยากขนาดเนี้ย นัทก็เลยไปหาคำตอบมาว่าเขาว่าทำยังไงกัน ซึ่งหนึ่งในคำตอบนั้นคือการใช้เจ้าแขนขาตั้งอันนี้ค่ะ เพราะว่าแต่ละข้อต่อมันสามารถหมุนได้ 360 องศา แล้วตรงฐานสุดเนี่ยมันก็จะมีตัวหมุนอันนี้ให้เราหมุนเข้ากับแบบขอบโต๊ะ ขอบเตียง ขอบบันไดอะไรต่างๆ ทำให้มุมที่เกิดขึ้นจากอันเนี้ยมันหลากหลายมาก แล้วก็เป็นมุมใหม่ๆที่นัทไม่เคยถ่ายได้มาก่อน โอ้ มันเป็นสิ่งที่นัดว้าวมาก หลังจากได้ใช้เจ้าแขนกลอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะเห็นมุมใหม่ๆ เริ่มเข้ามาในช่องมากขึ้น อย่างเช่น มุมบนเตียงที่ตอนแรกนัทคิดว่านัทจะต้องเอาสกอตเทปไปแปะกับโทรศัพท์บนเพดาน แต่ก็ไม่ต้องแล้ว หรือว่ามุม top view สูงๆบนโต๊ะทำงานอย่างเงี้ย ก็ใช้เจ้า arm อันนี้เหมือนกันนะคะ มันปลดล็อก skill การเก็บฟุตของนัทให้แบบสามารถเก็บได้มากขึ้น วันๆนัทก็นั่งไขแล้วก็หมุนไปหมุนมาเพื่อเก็บฟุตนะคะ พูดถึงแขนอันนี้ขอต่อไปด้วยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็น gadget ที่ไม่เคยคิดจะซื้อ เพราะคิดว่ามันไม่จำเป็น แต่พอได้ลองใช้หนึ่งครั้งก็ ชีวิตดีอะก็คืออันนี้ค่ะ จอ mirror เสริมจ้ะ คือนะไม่เคยคิดจะซื้อเพราะนะรู้สึกว่ามันเป็นของไม่จำเป็น เพราะว่าเวลานัทถ่ายคอนเทนต์จากสมาร์ทโฟนอะหรือจาก iPhone เนี่ยนัทสามารถมองดูจากจอได้ตรงๆ หรือบางทีเราก็ไป mirror ขึ้น MacBook อะไรต่างๆ คือเราสามารถแก้ไขปัญหาจากสิ่งที่เรามีอยู่ได้นะคะ แต่ว่านานวันเข้านานวันเข้าบางครั้งเราอยากจะใช้กล้องหลังถ่ายเยอะขึ้น เพราะว่ากล้องหน้าคุณภาพกล้องมันจะน้อยกว่ากล้องหลังใช่ไหมแต่ว่าเวลาใช้กล้องหลังถ่ายบางทีเราไม่รู้ว่าหน้าตาเราเป็นยังไง แล้วเราก็ไม่สามารถพก MacBook ไปดูตัว mirror ได้ตลอดเวลาขนาดนั้นน่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องอันนี้มานะคะ มันชื่อแบรนด์อันเนี้ย อ่านว่าอะไร Shimbol แล้ววิธีการใช้ก็ง่าย เราก็ต่อ Wi-Fi เข้ากับชื่อ Wi-Fi ที่เขาบอกนะคะ แล้วก็กด Mirror ขึ้นไปแค่ 2 ขั้นตอนเลย แล้วคือตอนเลื่อนไปเลื่อนมา มันไม่แหลก มันไปตามมือแบบไวมากๆ พอได้ลองใช้แล้วการทำงานของเรามันก็ง่ายขึ้นจริงๆแหละ ซึ่งมันก็เยี่ยมไปเลย นัทอะมีปัญหามากตอนถ่ายวิดีโอ 0.5 เพราะนัทเป็นคนเล็งไม่ถูกว่าเราต้องยื่นโทรศัพท์ประมาณไหนเราถึงจะเห็นตัวเองอยู่ center อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมีน้องคนนี้ที่แปะ MagSafe ได้ นี่จะโชว์ เนี่ยมันก็จะเห็นว่าเราแบบอยู่ center จริงๆ เพราะว่านัทมองจากข้างหลังอยู่นะคะกริบเกรยูเรกามาก gadget ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้แบบค่อนข้าง specific กล่องสวยเนาะ อันนี้คือฟิลเตอร์เลนส์ค่ะ ของ K&F คือตอนแรกนัทไม่คิดจะซื้อด้วยซ้ำแต่นัทสงสัยมันเกิดจากความสงสัยของนัทเองว่าทำไมยอดขายของไอ้เจ้าตัวเนี้ยในร้าน K&F ใน Shopee อ่ะมันถึงดีจังเลยทำไมคนเราต้องซื้อฟิลเตอร์ที่ราคาเกือบ 2,000 ด้วย คือขายได้เป็นพันสงสัยมากสงสัยสงสัย ก็เลยกดมานะคะ แล้วก็ได้ลองใช้ดูหารีวิวนู่นนี่นี่นั่น แล้วคือสรุปว่าเข้าใจแล้วพี่สาว เพราะว่ามันดีมาก คือมันเป็นฟิลเตอร์เลนส์ที่เอาไว้ใช้กับเลนส์กล้องอันใหญ่นะคะ คือจริงๆอ่ะนัทควรจะใช้สิ่งนี้ตั้งแต่ตอนทำช่องที่เกี่ยวกับ iPad ตั้งแต่แบบ 3-4 ปีก่อนด้วยซ้ำมา เพราะว่าอย่างแรกคือ 1 มันทำให้แสงแดดอ่ะมัน soft ลง อีกอันหนึ่งคือมันสามารถช่วยลดแสงสะท้อนหน้าจอได้ แล้วทำไมฉันเพิ่งใช้ เพราะว่านัทเป็นคนที่ถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับจอเยอะมาก ซึ่งเจ้าฟิลเตอร์อันเนี้ยมันสามารถลดแสงสะท้อนหน้าจอที่นัทมีปัญหามาตลอดได้ คือปกตินัทจะเลื่อน iPad เอาว่า <laughs> ทำยังไงให้ iPad ไม่สะท้อน แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าเราเลื่อนง่ายๆจากฟิลเตอร์หน้าเลนส์กล้องตรงเนี้ยได้เลย แล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ของหน้าจอที่แบบเป๊ะปรังสุดๆ นัทแบบ เอาเงินไปเลย ฉันไม่ต้องมานั่งหมุน iPad กว่าจะได้องศาลดแสงสะท้อนที่ถูกต้อง อันนี้คือแบบนวัตกรรม นัทจะชอบมากกับสินค้าที่ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันว้าวจริงๆนะคะ แบบ ชอบมาก ต่อไป gadget ชิ้นสุดท้ายที่เป็น everyday gadget สุดๆ ก็คืออันนี้ค่ะ จึงดึง ว้ายแม่ รับทันเกือบแหละ หูฟังของ Sony นั่นเองค่ะ หูฟัง Sony ก็เป็น gadget ที่ทำให้เราว้าวได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาเด่นมากๆในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะคะ หูฟังตัดเสียงรบกวนเป็นแบบ basic feature มาก แต่ว่าสิ่งที่น่าชอบสำหรับ Sony ก็คือ 1 เขาตัดกริบ และอีกอันนึงก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีโลกส่วนตัวที่ไหนก็ได้ ตอนนี้นัทมี 2 รุ่นนะคะ นัทชอบเขาตั้งแต่รุ่นก่อนแหละ อันนี้คือรุ่น ชื่อชียาวมากเลย แต่ว่าอันนี้คือ XM4 นะคะ รุ่นที่ 4 ส่วนอันเนี้ยคือรุ่นล่าสุดเป็นรุ่นที่ 6 เนาะ รุ่นเนี้ยมันจะวินเทจแล้วก็เบามาก น่ารักเนาะ แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะตัดเสียงรบกวนดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราชอบดีไซน์แบบไหนนะว่าไปอันนั้นได้เลย เพราะว่าหูฟังโซนี่คือแบบ เขาดีมาโดยตลอดอะแล้วมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญคือหูฟังโซนี่นะรู้สึกว่ามันเป็นหูฟังที่น้ำหนักเบาไม่บีบหัวนะคะ ใส่นานๆทั้งวันอะคือแบบสบายมากๆ มันเห็นได้ชัดมากว่ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆ คืออย่างตอนนั้นอะนัดบินไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แล้วคือเป็น flight ที่เด็กเยอะมากทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ ซึ่งเราแบบไม่กลัวเลย หนูร้องมาได้เลยจ้ะพี่ไม่กลัว เพราะว่าโซนี่ตัดเสียงรบกวนแบบ กริบ นี่ดูโคนันบนเครื่องแบบโอ้เลิศมาก แล้วแบบมันก็จะมีฟีเจอร์เก๋ๆตรงที่ว่าเราสามารถแบบปรับเสียงเลื่อนเพลงไปเลื่อนเพลงมาจากตรงนี้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเนี้ยถ้าที่เป็นรุ่น 6 แล้วอะเขาก็จะมี AI เข้ามาช่วยเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาบางทีแบบเรานั่งอยู่ แล้วเวลามันมีเสียงอะไรประกาศมาจากข้างนอกอะเขาก็จะเอาเสียงบรรยากาศเข้ามาในหูให้เราโดยอัตโนมัติเลยเพื่อป้องกันอันตรายด้วย หรือมีประกาศอะไรสำคัญเราก็ยังจะได้ยินอยู่ หรือแบบอย่างบางทีเรานั่งทำงานอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราฟังเพลงอยู่ดีเราเปิดปากพูดอะเสียงเพลงอะมันก็จะเบาลงให้อัตโนมัติ เพราะว่า AI จับได้ว่าเฮ้ยเธอกำลังจะพูดใช่ไหมงั้นเดี๋ยวฉันลดเสียงเพลงให้ก่อน อะไรแบบนั้นนะคะ แบบว่าเดี๋ยวนี้หูฟังฉลาดมาก เพราะฉะนั้นเวลาใครถามว่าจะแนะนำหูฟังส่วนตัวนะก็จะแนะนำเป็น Sony Headphone นะคะ ที่เป็นซีรีส์ XM ทั้งหลายเนี่ยแหละที่ชื่อมันยาวๆ หนักพอๆกัน แต่รู้สึกว่าอันนี้เบากว่านิดหนึ่งนิดเดียว แล้วแต่ชอบได้เลย แล้วทุกอันก็จะมีกล่องมาให้เก็บแบบนี้นะคะ นี่ก็เลยเป็น everyday gadget ทั้งหมดที่นัดรวมมาให้ทุกคนนะคะ เป็นของที่ส่วนตัวเนี่ยแหละที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าเราว้าว เราชอบมาก แล้วก็ทำให้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละด้านมันดีขึ้น ถ้าเกิดใครคิดว่าสินค้าชิ้นไหนจะเข้ามือกับตัวเองก็ลองใช้ได้นะคะ ทุกคนอาจจะติดใจเหมือนที่นัดติดใจก็ได้ <laughs> ไว้เดี๋ยวมารวมของใหม่นะคะ บอกหมวดที่อยากให้รวมได้นะ บ๊ายบายค่ะ